จะมีจุดเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมจะมีจุด่เหลืองๆมีเหมือนจะมีแมลงนิดนึงคือเราไม่ได้ฉีดยาเราก็จะ
อ่า นี อ่า ก็คือปลอดสารแน่นอน
ปลอดสารแน่นอนอ่าเนี่ยครับ
นี่นะคะ เอาผักไปจิ้ม อืม อืม น้ำจิ้มอร่อยมาก คุณผู้ชมค่ะน้ำจิ้มอร่อยมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทำแล้วรวยวันนี้นะคะ ฟ้าพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยค่ะ เป็นร้านชาบูในสวนนะคะ เห็นฟ้าถือตะกร้าแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวฟ้าจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเก็บผักสดๆกันค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาจะมีบริการให้เก็บผักสดๆแล้วก็เอาลงหม้อชาบูสดๆเลย พร้อมแล้วหรือยังคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่กับคุณนบนะคะ ที่เป็นเจ้าของร้านชาบูในสวนนะคะ
สวัสดีครับ
คุณนบค่ะโอ้โหพอเดินเข้ามาผักเยอะแยะมากมายเลย
<laughs> ครับผม
ตรงนี้คือว่ายังไงได้บ้างคะเนี่ย
อ่าแปลงที่เห็นตรงหน้านี่ก็เป็นผัก watercress สีเขียวครับหรือว่าผักเป็ด
ค่ะ สมมติว่าฟ้าอยากจะได้ต้นนี้ไปทานนี่ต้องยังไงบ้างคะ
อันนี้ทานง่ายครับ watercress หรือว่าผักเป็ดนี่นะฮะก็คือ
ค่ะ
ตัดยอดหรือว่าเด็ดยอดได้เลยนะครับใบใหญ่ๆอย่างนี้
อืม
ผักเรานี่คือปลูกตามแนวเกษตรอินทรีย์นะครับผม
ค่ะ
ก็คือไม่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับเพราะว่าเราต้องเก็บทานทุกวันเราก็เลย
ค่ะ
ต้องไม่ได้ฉีดยาอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นผักเด็ดยอด
อ๋อผักเด็ดยอดโอเค
ผักที่ร้านใช่ครับจะแยกเป็นสองชนิดคือผักเด็ดยอดกับผักถอนต้น
อ๋อ
อ่าอย่างนี้คือตระกูลผักเด็ดยอดครับก็คือสามารถเด็ดได้เลยนะถ้าเห็นใบใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือทานได้เลย
ค่ะ อันนี้คือลูกค้าก็เด็ดเลยอยากจะกินเท่าไหร่ก็
เด็ดได้เลย ยังจะมีโซนข้างหลังอีกนะครับสามารถเดินไปเล่นได้ครับก็จะมีข้างหลังก็จะมีเลี้ยงเป็ดอ่าเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอะไรแล้วก็เลี้ยงห่านอะไรด้วย
ค่ะ อ๋อ โอ้โห
เป็น แนวเกษตร ผสมผสานนะครับผมเราก็ทำทุกๆอย่างแล้วก็เอาวัตถุดิบที่มีในร้านในในร้านที่เราเลี้ยงเองที่เราปลูกเองเอามาใช้ในร้าน
อ๋อ อืมเก๋ไก่มาก
<laughs> น่าจะไม่เคยทานแน่เลย
ไม่เคยทานค่ะ
มัน <laughs> เขาจะมาจิ้มน้ำพริกกันครับ
แล้วดอกแครล่ะคะ
ดอกแคก็ทานได้
คืออันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทานได้เหมือนกันเนี่ยครับ
นี่คุณผู้ชมค่ะ
อย่างยอดแคอ่อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยผมจะบอกว่ามันจิ้มน้ำพริกอร่อยมากเนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ดอกแครดอกใหญ่มาก
ตัวนี้ก็ทานได้
อื
ทานได้หมดแล้วก็จะมี
ม
ผักจิงจูฉ่ายเคยได้ไหมฮะ จิงจูฉ่ายมีผักโขมผักโขมเราเป็น พันธุ์ที่มาจากเมืองจีนด้วยก็จะไม่เหมือนกับในในบ้านเราอันนี้ก็คือผักโขมครับจะตัดยอดก็ได้นะครับหรือว่าจะดึงทางต้นก็ได้เพราะว่าลำต้นเขาจะอ่อนทานได้
อื ม ค่ะ ก็คือที่ผักขมอบชีสก็คืออันนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ทำอบชีสได้ครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าผักโขมจะมีหลายชนิดครับ
อยากจะดึงบ้างอะค่ะ
ได้ครับคุณคุณฟ้าลองดึงดูได้เลย
<laughs> นี่เหรอคะ
เลือกต้นอ่อนๆใช่ครับ
โอเคหนึ่งสองสาม
อ่านะครับ
ลากไม่มา
<laughs> ลองเลือกต้นเล็กๆต้นนี้ก็ได้ครับต้นนี้สวย
อันนี้อะค่ะ
ใช่ถ้าสังเกตดีๆผักเราอ่ะ
อ่า
จะมีจุดเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมจะมีจุดเห่ลืองๆมีเหมือนจะมีแมลงนิดนึงคือเราไม่ได้ฉีดยาเราก็จะ
อ่า นี อ่า ก็คือปลอดสารแน่นอน
ปลอดสารแน่นอนเราใช้วิธีธรรมชาติน้ำหมักอะไรพวกนี้ในการทำแต่ว่าก็จะไม่ได้สวยเท่ากับเคมีโดยตรง
ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะได้มาแล้วค่ะผักนะคะที่ฟ้าไปเก็บมากับคุณนพเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือจะมีหลากหลายชนิดเลยเดี๋ยวเราก็จะเอาผักพวกนี้นะคะเดี๋ยวให้พนักงานค่ะเขาจะไปทำการทำความสะอาดล้างอะไรให้เรียบร้อยก่อนหลังจากนั้นก็จะเอาผักนี่แหละค่ะที่เราเก็บสดๆเนี่ยไปลงหม้อชาบูกันเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าผักแต่ละชนิดเนี่ยลงหม้อแล้วเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนค่ะ เห็น คุณนพบอกว่าเติบโตมากับสวนนี้เลย
ครับ
แล้วทำไมถึงมาเป็นร้านชาบูได้อะคะ
อ๋อเริ่มต้นคือเราทำเป็นฟาร์มเห็ดก่อนนะฮะก็คือเพาะเห็ดส่งในร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอถึงช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็เออเขามีปัญหานิดหน่อยเราก็เลยออกมา
อืม
ที่จะมาทำร้านอาหารเอง
ค่ะ
ครับก็เลยตอนแรกก็ทำร้านอาหารเล็กๆเนี่ยนะครับอยากจะมีผักมีเห็ดที่เราปลูกเองเพื่อที่จะมาใช้ประกอบอาหารในร้าน
ค่ะ อืม อืมโอเคก็คือเหมือนกับว่าเริ่มมาจากที่ว่าเราอยากจะเอาผักวัตถุดิบของเราเนี่ย
ครับ
ส่งถึงผู้บริโภคโดยตรงเลยประมาณนั้นโดยที่ไม่ต้องผ่านคนกลาง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับก็อยากจะ
อืม
อ่าขายของที่เรามีในสวนเราปลูกอะไรก็เอาอันนั้นมาขาย
ค่ะ อืม
ครับช่วงมะม่วงก็เอามะม่วงมาขายมะพร้าวก็เอามะพร้าวมาขาย
อ๋อ
ใช่ฉะนั้นมะพร้าวที่นี่จะเป็น เมอาหารหลักเลยเป็นอาหารหลักของของทุกๆเมนู
ค่ะ อ๋อนี่เป็นมะพร้าวเหรอคะ
เนื้อมะพร้าวเลยใช่ครับเป็นเนื้อมะพร้าวเลย
โอ้ยนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ มันจะเป็นเนื้อมะพร้าวแบบนี้นะคะ
ครับ
อ๋อ
<chuckles> ในเนี้ยจะมีหนึ่งลูกคือจะมีทั้งเนื้อและน้ำ เราจะเอาน้ำใส่ลงไปด้วยครับมันก็จะออกแนวหวานนิดนึง
อ๋อ ค่ะ อื
ครับเป็นต้มยำสูตรหวานแบบหวานหวานเปรี้ยวๆอะครับ
ม ค่ะ
ใช่
โอเค เอาล่ะนี่นะคะคุณผู้ชม กว่าจะจบรายการฟ้าก็อิ่มพอดีนะคะ อืม ดีค่ะ ดีมาก มันจะหวานหวานเปรี้ยวๆ
ครับเพราะมัน
แล้วมันก็เหมือนกับว่ามีกลิ่นของความเป็นมะพร้าวเป็นกะทิอะไรอย่างเงี้ยหอม
มะพร้าว ครับ ใช่ๆคือมันมันมันต้องคนที่ทานหวานได้นะครับเพราะว่าเราเอาน้ำมะพร้าวมาต้มเนี่ยมันจะหวานมันหวานจากน้ำมะพร้าวเลยเนี่ย
ๆอืม อ๋อ อ๋อคืออันนี้เอาน้ำมะพร้าวมาต้มเลยเหรอะคะ
น้ำมะพร้าวมาต้มครับน้ำมะพร้าวประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำกระดูกหมูประมาณครึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็ปรุงรสเป็นต้มยำ
อ๋อ เมื่อกี้ไปเก็บผักมาแล้ว เราก็ต้องมาชิมผักกันนะคะ
ครับ
ต้องยังไงบ้างคะคุณนพ
ผักอย่างเนี้ยจริงๆก็คือจุ่มเด็ดใบแล้วก็จุ่มทานได้เลยครับ
เด็ดใบจุ่มได้เลย
ใช่ใช่ครับ ได้เลยครับ
นี่นะคะ มา เขียวมาก สด คุณนพบอกว่าแนะนำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อ่าเอาผักไปจิ้ม อืม อืม น้ำจิ้มอร่อยมาก คุณผู้ชมค่ะน้ำจิ้มอร่อยมาก
อา
โอเคก็คือว่า มันมันกรอบนะคะ จุดเด่นคือมันกรอบและมันสด พอคิดว่าร้านนี้อยู่ต่างจังหวัด
ครับ <chuckles>
ตอนแรกนะที่เห็นภาพแต่พอเรา
ครับ
search เข้าไป อ้าวเขาอยู่แค่ประชาอุทิศสิบสี่นี่เองนะคะ
ครับ
อยู่ในกทมเลย
ครับ
นะคะ แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่เราทำอย่างนี้อยู่ในกรุงเทพอะค่ะ
ก็ คือต้องบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาสิ่งที่เรามีอยากจะอยู่กับที่ที่เราเกิดนะครับอยากจะทำสิ่งที่เรามีให้มันสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับได้มีเวลาอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว
อืม ค่ะ อืม
จริงๆจุดเริ่มต้นในความคิดแรกๆคือแค่นั้นนะครับพัฒนาสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าลูกค้าที่แบบว่าอยู่ในเมืองบ่อยๆอย่างเงี้ยครับการได้มาอยู่กับธรรมชาติได้มาเจอสิ่งเขียวๆเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกแบบ มีพลังนะครับเดี๋ยวมาได้ได้ได้มาชาร์จแบตได้มาเติมพลังได้มาอยู่กับธรรมชาตินะครับผมว่าน่าจะรู้สึกดีนะครับต่อต่อให้มาแค่มาเดินทานร้านคาเฟอะไรอย่างเงี้ยการได้เข้ามาอยู่ในสวนเงี้ยสีเขียวมันทำให้เราอบอุ่นทำให้เรารู้สึกดีผ่อนคลาย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่โต๊ะคะคุณนพ
มีทั้งหมดยี่สิบโต๊ะครับ
ยี่สิบโต๊ะ
ครับ
จากตอนแรกมีกี่โต๊ะคะ
ห้าหกโต๊ะครับ <chuckles>
ห้าถึงหกโต๊ะเท่านั้นเองนะคะตอนนี้ขยายไปยี่สิบโต๊ะแล้ว
ห้าถึงหกโต๊ะใช่ครับ ครับ มันเหมือนกับเราได้ได้ได้ทำให้ทุกคนในครอบครัวนะครับรวมถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอ่าพี่น้องนะครับใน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 บ้านเราได้แบบมีอาชีพนะครับต่างคนต่างได้เอาสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับมามาช่วยกันทำร้านอ่าคนนี้ทำขนมคนนี้ทำน้ำดื่ม
อืม
อ่าคนนี้ทำเมนู อาหารคาวนะครับก็คือเราเป็นร้านอาหารแนวครอบครัวนี่ก็คือทำให้เราทุกคนในครอบครัวได้แบบได้มามีกิจกรรมร่วมกันสำหรับผมนะครับได้มาสร้างอาชีพร่วมกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเออก็น่าจะเป็นความภูมิใจนะครับที่ทำให้คนในครอบครัวได้อยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นมีความสุข
อืม
อะไรอย่างเงี้ย